สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตรถสภาพสวยหนึ่งคันนะครับ วันนี้จะพามาชมกระบะแคป Isuzu d-max ครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลแล้วนะครับ เป็น X Series กระบะแคปตัวสูง Highlander ปี สองพันสิบหก ครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แสงสีเหลือง มีไฟ daylight เป็นแสงสีขาวให้แล้ว ไฟตัดหมอกมีเข้ามาให้แล้ว กระจังหน้าตัวนี้นี่คือโฉมปี สองพันสิบหก แน่นอนครับอักษรสีแดง ด้านหน้า Isuzu ด้านข้าง Highlander สีแดงคือ X Series เป็นประจำตัวของ X Series เลย ซึ่งได้เฉพาะชุดแต่งนะครับที่เป็น X Series เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นตัวอื่นก็รุ่นย่อยอื่น จะไม่ได้แบบนี้ตัวอักษรก็จะเป็นสีโครเมียมธรรมดานะครับ ตัวนี้ก็จะมีความพิเศษนะครับที่อักษรเป็นสีแดงภายในเบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ภายในเป็นเบาะหนัง แล้วมีคาด X Series ด้วยนะครับ นี่สีสันนะครับรถสวยมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน แต่สีสันรถสวยรถสีเดิมโรงงานน็อตไม่มีการขยับทำสีนะครับรถสภาพได้เดิมนะครับนะครับน็อตไม่ขยับคันนี้นะครับรถเล่มเอกสารครบกุญแจเป็น keyless นะครับกุญแจเป็นปุ่มกดนะครับ เวลาสตาร์ทรถกดปุ่มสตาร์ทนะครับ เป็นแบบกดปุ่มสตาร์ทแล้วนะครับ ไม่ต้องบิดเอาแล้วกดปุ่มได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ดีเซลครับแม็กเนี่ยเป็นแม็กอีซูซุนะครับแม็กเป็นแม็กอีซูซุเดิมนะครับ ส่วนยางนะครับ เป็นยางเดิมติดรถมาจากลูกค้า สองสี่ห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก สภาพดอกยางยังใช้งานได้อีกนะครับ แต่ยางเนี่ยประเด็นคือมันปีลึกปี สิบแปด ผมนะครับจะเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นเลยเป็นยางใหม่นะครับ ไม่ใช่ยางเปอร์เซ็นต์ จะเปลี่ยนใหม่ให้ประมาณหมื่นกว่าบาท แต่ถ้าเกิดท่านจะใช้ยางนี้ไปก่อน เอาส่วนลดจากผมไปหมื่นกว่าบาทก็ได้ เผื่อท่านอยากไปเปลี่ยนเอง อยากใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ พูดคุยกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดซื้อยางกับผมนะมันได้ราคาถูกกว่า เพราะว่าราคาที่ผมซื้อเนี่ยผมซื้อกับร้านยางเขาซื้อเขาบ่อยเขาให้ส่วนลดได้นะครับ เฉพาะขาประจำแต่ถ้าเกิดท่านไปซื้อด้านนอกที่ไม่รู้จักกันหรือเขาบวกราคา มันก็อาจจะมีการที่มันสูงมากขึ้น แต่ผมก็จะหักให้ประมาณหมื่นต้นๆประมาณนี้นะครับยางเปลี่ยนให้ใหม่ปียี่สิบห้านะครับ ถ้าให้ผมเปลี่ยนให้ก็ได้ จะไปเปลี่ยนเองก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคาคันนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้เปลี่ยนยางใหม่ให้ปียี่สิบห้า เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้เรียบร้อยนะครับนะครับ พวกของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับ น้ำมันเครื่องหมื่นโลนะครับ เปลี่ยนให้เลยนะครับมีบริการส่งต่างจังหวัดให้ถ้าไม่สะดวกมารับรถนะครับ มีบริการส่งต่างจังหวัดให้นะครับ นี่ดูรอบคันอีกทีนึงครับ รถติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ รถติดฟิล์มเรียบร้อยให้ทั้งบานเลยนะครับ ทุกๆบานติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับ นะครับรถย้ำนะครับว่ารถได้สีเดิมไม่เคยเคลียร์สีอาจจะมีริ้วรอยการใช้งานขีดข่วนเล็กๆน้อยๆบ้างนะครับพวกริ้วรอยตรงนี้เนี่ยครับเห็นไหมครับ สีดำเป็นประจำเลยนะครับธรรมดาปกติกันชนท้ายอยู่ครบเลยนะครับมีอ่าติดสติ๊กเกอร์คาด X Series ชัดเจนนะครับเห็นรอยอย่างนี้เนี่ยนี่คือสีเดิมโรงงาน เวลาเคาะเสียงฝาท้ายไม่ออกโปร่งๆเสียงไม่อึมครึมนี่คือสีเดิมเป็นแบบนี้นะครับ ก่อนจะเปิดดูประตูโครเมียมตรงนี้ มีกล้องมองหลังให้เวลาเราเข้าเกียร์ถอยมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับเปิดท้ายมานะครับแม็กไลเนอร์เป็นของ Isuzu ตัวเดิมนะครับดูจากพื้นกระบะการบรรทุก ใช้งานน้อยมากนะครับ นะครับดูจากการบรรทุกครับใช้งานน้อยมากนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับรถใช้งานไม่หนักนะครับ roll bar มีเข้ามาให้เป็นชุดแต่งคู่กับ X Series ตำหนิก็จะมีเป็นพวกริ้วรอยการใช้งานเวลาเขาบรรทุกของของอาจจะไปเบียดโดนประมาณนี้นะครับนะครับมีการใช้งานตรงนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับแต่โดยรวมพื้นสวยงามแน่นอนนะครับ นี่ตะเข็บความเดิม เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ นะครับตามขอบลอนกระบะ สวยงาม นะครับ ตัวถังสวย ดูดี นะครับ ตะเข็บเดิมหมดเลยเดี๋ยวผมให้ดูภาพสไลด์แบบช้าๆนะครับจะได้ดูง่ายนะครับ นี่ครับพวกเม็ดอาร์คนะครับ เนี่ยพวกนี้ครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย นี่คือความเดิมตัวรถนะครับรถใช้งานอยู่น้ำจืดครับดูจากร่องรอยริ้วรอยการใช้งาน นะครับนี่ของเดิมอาจจะมีอย่างนิดๆหน่อยๆแต่โดยรวมคิดว่าอย่างไรนะครับโดยรวมสวยมากนะครับสภาพอย่างนี้หาได้น้อยมากนะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยเลขไมล์แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลรถเลขไมล์แค่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นกว่าโลไมล์วิ่งน้อยนะครับใช้งานน้อยพอใช้งานน้อยช่วงล่างเขาไม่ช้ำ นะครับ นะครับแม็กเดิมเดี๋ยวยางเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ นี่ครับฝาถังน้ำมันฝั่งทางซ้ายเป็นดีเซล นะครับดูด้านข้างสวยๆแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ นะครับรอบคันดูดี นะครับมีรอยนิดหน่อยนะครับไปใช้งานฟิล์มติดเรียบร้อยเหลือเป็นถ่ายของเหลือเปลี่ยนยางพร้อมใช้เลยเล่มเอกสารครบนะครับกุญแจได้สองดอกสองชุดเป็นรีโมทนะครับ กุญแจได้สองดอกสองชุดเป็นรีโมทเดี๋ยวดูมาฝั่งทางนี้ก่อนก็ได้รถล็อกไหมเนี่ย อ่ะรถไม่ล็อก นะครับ แคปเปิดได้อย่างนี้เลยนะครับเปิดโล่งๆอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับขึ้นลงง่ายสบายนะครับขึ้นลงง่ายสบาย นี่ครับ สวยงามมาก นี่ครับ มีคาด X Series นะครับ นี่เบาะเป็นเบาะหนังเบาะไม่มีขาดนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังมีการแตกรายงานนิดหนึ่งการใช้งานทั่วไปนะครับแต่สภาพตึงๆแบบนี้นะครับนี่นะครับรถดูดีสะอาดสะอ้านดูง่ายนะครับคอนโซลไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับแล้วรถคันนี้ชี้แจงนิดนึงนะครับส่วนท่านใดที่จะจัดไฟแนนซ์สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ นะครับรถคันนี้ปีใหม่อยู่รถปีสองพันสิบหกนะครับ ธนาคารรับจัดนะครับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าสีดำ Isuzu นะครับ รถเจ้าของคนเดียวครอบครองผมให้ดูชื่อไม่ได้แต่ add ไลน์ดูของแบบส่วนตัวได้เดี๋ยวผมส่งหน้าเล่มให้นะครับอันนี้มันลงสื่อคนดูเยอะนะครับไม่ได้ นะครับภาษีหกแปดธันวานะครับ ภาษีไม่ขาดหมดปลายปีนี้นะครับ นี่คอนโซลก็มีที่สางขวดน้ำแก้วน้ำทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารเลยนะครับตรงนี้พวกเก๊ะใส่ของนะครับอันนี้ใบติดอันนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับอันนี้มันดูไม่ค่อยสวย นะครับ นี่พวกบุ๊ก หนังสือจากการเข้าศูนย์นี่นะครับอยู่ครบเลยนะครับอยากดูการใช้งานประวัติการเข้านะครับสมุดการรับประกันนะครับมีการเช็คให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าก็มีเข้าศูนย์บ้างนะครับ นี่นะครับอยู่ครบเลยหนังสือเวลาอ่านใช้งานนะครับแต่เดี๋ยวนี้ดูง่ายครับเราดูในเน็ตก็ได้เขามีวิดีโอเป็นแบบวิดีโอสอนเลยเนาะนะครับถัดไปนิดนึงก่อนชี้แจงจะไปดูฝั่งนั้นเนี่ย มาดูตรงนี้ก่อนผู้โดยสาร เขาได้แอร์แบ็กแล้วนั่นคือถุงลมนิรภัยความปลอดภัยทั้งผู้โดยสารแล้วก็คนขับนะครับ นี่ นะครับรถคันนี้ท่านใดจัดไฟแนนซ์ผมเช็คยอดจัดแล้วได้ สามแสน กว่าผมขายอยู่สามเก้าเก้า ราคานี้นะครับสามเก้าเก้าค่าใช้จ่ายในการจัดไฟแนนซ์ไม่มีนะครับ ค่าใช้จ่ายจากไฟแนนซ์ไม่มีประกันปสองบวกผมทำให้ประกันปสองบวกผมทำให้นะครับ ส่วนเรื่องเงินดาว อาจจะต้องใช้เงินดาวหน่อยสำหรับ ลูกค้าที่ไม่เคยมีประวัติการผ่อนรถมาเลยออกรถคันแรกไม่เคยผ่อนรถ นะครับ ถ้าเป็นเกษตรกรหรือว่ารายได้ที่เป็นรายวันหรืออะไรประมาณนี้นะครับ หรือธุรกิจส่วนตัวเนี่ยนะครับ ยอดอาจจะได้ไม่สูงแต่ออกได้นะครับยอดจัดเนี่ยมันได้สามต้นแต่ทีนี้รถผมเนี่ย สภาพสวย รถผมสภาพสวยผมดันยอดจัดได้ผมมีใบตรวจเป็นใบเซอร์จากบริษัท เดี๋ยวจะเอาให้ดูเลย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวจะให้ดูเลยนะครับแต่ผมยังไม่ปริ้นออกมาตอนนี้เขาทำไฟฟ้าแบตมันหมด ไอ้ไม่ให้แบตหมดไอ้ไฟไม่มีนะครับเครื่องปริ้นทำไม่ได้นะครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวดูในร่ม นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับผมดันยอดจัดได้นะครับแต่ต้องดูเครดิตท่านอีกทีนึงเห็นไหมครับ ห้าดาวเต็มเป็นใบตรวจจากบริษัทนะครับ Isuzu d-max นะครับได้เกรดห้าดาวเต็มนะครับ นี่ทะเบียนครับ ขอยหกแปดศูนย์สี่นะครับนะครับนี่ เต็นท์บุญสมรถบ้านเบอร์โทรติดต่อนี่เบอร์ผมนะครับมีนายตรวจด้วยนี่ครับชื่อนายคนนี้มีพนักงานการตรวจนะครับเขาตรวจอะไรบ้างเขาตรวจตัวถังว่าสีด้านหน้าด้านหลังเป็นอย่างไรรอบคันรถเป็นอย่างไรแล้วนะครับเขามีการถ่ายตรวจหน้าเล่มถ่ายแบบจริงๆแล้วลงสื่อด้วยโอ้ยคนโทรมาเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ครับสักครู่ครับถ่ายคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวโทรกลับ นะครับนี่นะครับถ่ายเครื่องแล้วไม่พอนะเขาถ่ายหมายเลขเชสซีถ้ารถไม่เดิมเขาไม่กล้าลงบริษัทเขาแล้วรถไม่ได้ห้าดาวเต็มแน่นอนรถต้องสวยจริงนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาเช็คเครื่องสแกนโค้ดเข้าไป เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมรับสายเขาก่อน ฮัลโหลครับ
เออผม สนใจรถคันนั้นที่ลงรีวิวมา
อ๋อไอ้นี่อีกสักสิบนาทีได้ไหมพอดีผมถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวผมโทรกลับครับเดี๋ยวผมโทรเบอร์นี้แหละ
ครับครับครับ
อ่าเดี๋ยวสิบนาทีผมโทรกลับครับผมขอบคุณครับครับ
ครับครับ
<laughs> นี่ครับ ลูกค้าโทรมาขึ้นสายโอเคครับเดี๋ยวโทรกลับเราถ่ายคลิปกันต่อสักแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับที่ผมมีใบการตรวจเนี่ยคือเขาดีลกับธนาคารพอท่านจะจัดไฟแนนซ์อย่างสมมุติว่ายอดจัดได้ไม่ถึง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน มันได้สามต้นต้นใช้เงินดาวเจ็ดหมื่นแต่ผมสามารถเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ก็คือเพิ่มอีก ห้าหมื่น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านใช้เงินดาวอยู่แค่ประมาณ สี่หมื่น ประมาณไม่เกิน ห้าหมื่น แล้วกันใช้เงินดาวไม่เกิน ห้าหมื่น นะครับแต่ ถ้าคนที่เป็นพนักงานบริษัทพนักงานเงินเดือนอาจจะฟรีดาวเพราะว่าเขาให้ยอดมันสูงนะครับเพราะว่าราคากลางเนี่ยมันได้อยู่ประมาณ สี่แสนสองหมื่น ราคากลางนะนะครับถ้าคนเคยผ่อนบัตรเครดิตผ่อนบ้านอยู่ผ่อนรถอยู่ออกได้แต่ขอให้ระยะการผ่อนเนี่ยมันเกินหกเดือนขึ้นไป มีเปอร์เซ็นต์ออกได้นะครับเป็นข้าราชการก็ออกได้นะครับทุกอาชีพออกได้แต่ขอให้มีรายได้ที่เป็นหลักฐานชัดเจนนะครับถ้าไม่เข้าใจอย่างไรโทรหาผมอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ มีใบตรวจ ผมสบายใจมากนะครับเพราะว่าถ้ารถไม่สวยจริงผมไม่กล้าไปตรวจนะครับถ้ารถไม่ได้ห้าดาวบริษัทนะครับเขาจะบอกว่าไม่สามารถดันยอดจัดได้แต่เป็นการแค่เช็คว่ารถคุณยังได้สี่ดาวกว่านะแต่ถ้าเต็นท์ไหนที่ตรวจรถแล้วรถได้ห้าดาว นะครับ ว่าไง คันส้มส้มไหน เอารีโวเข้ามาใหม่ อ่ารีโวส้มแล้วก็คันไหนอีก โอเคโอเคถ่ายถ่ายคลิปอยู่แค่นี้แหละอ่า คุยกันต่อครับ คันนั้นเข้ามาใหม่ ให้ไปต่อภาษีครับนะครับจะได้ยื่นปิดชุดโอนลูกค้า นะครับปิดบัญชีแล้วเหลือยื่นชุดโอนนะครับภาษีมันขาดต้องไปต่อภาษีนะครับ ช่วงถ่ายคลิปเนี่ยงานเยอะสุดครับนะครับตอนผมไม่ถ่ายเนี่ยงานโล่งนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับสภาพโดยรวมเป็นอย่างไรบ้างเห็นตามคลิปแล้วให้ดูกันช้าๆสวยงามนะครับ เนี่ยประตูแคป สภาพสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับ นะครับพวกตามหัวน็อตนะครับทุกตัวไม่มีการขยับงัดแงะแน่นอนนะครับนี่พวงมาลัยสภาพสวย นะครับมีแอร์แบ็กให้มีพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันให้นะครับกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ ปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้านะครับนี่กระจกไฟฟ้าทุกบานนะครับ เบรกมือตรงนี้เกียร์เป็นเกียร์หกสปีดแล้วเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับหน้าจอก็เป็นของ Isuzu นะครับนี่สภาพสวยเลยนะครับ นี่ กุญแจเป็นแบบนี้รีโมทนะครับได้สองชุดนะครับรีโมทได้สองดอกเป็นรีโมทนะครับแบบนี้เลยนะครับล็อกรถปลดล็อกรถได้นะครับนี่แผ่นเพจมัน เห็นไหมมันจะมีตัวเลขบอก เห็นไหมครับ นี่กุญแจเป็นแบบนี้ถือเท่ๆอย่างนี้เลยกดปุ่มสตาร์ทปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะฮะ มีเก๊ะที่ใส่ของได้นะครับนี่ครับ เป็นหนังนะเบาะก็ X Series อย่างนี้เลยอักษรชัดเจนนะครับ โฟกัสหน่อยโฟกัสไหมเนี่ยเนี่ย สวยงามนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับภายในตัวรถนะครับอ่า ดูห้องเครื่องกันครับนะครับเดี๋ยวดูห้องเครื่องกันนะครับ เป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าดีเซล รถอยู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราดูหลังคากันด้วยไหมครับดูหลังคากันด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูหลังคา นะครับ เวลาขึ้นมีที่จับตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ขึ้นมาจับนะครับนี่หลังคานะครับ นี่นะครับสภาพสวยนะครับ นี่นะครับ อ่า มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย น่าจะไม่มีดูห้องเครื่องอ่ะเพดานบนลืมไม่ถ่ายเพดานบน นี่หลังคาเพดาน นะครับ ก็จะมีเป็นยันจากลูกค้าอาจจะเยอะหน่อยนะตรงนี้เนี่ยนะครับแต่ความสกปรกไม่มีนะครับนะครับมีในเรื่องของยันที่เขาอ่าเวลาออกรถนะครับเพราะรถคันนี้เจ้าของคนเดียวครอบครองนะครับป้ายแดงนะครับ นะครับ เดี๋ยวมารับชมภายในห้องเครื่องสำหรับเครื่อง หนึ่งจุดเก้า กันดีเซล นะครับ นี่เครื่อง Isuzu เดิมโรงงานครับ เดี๋ยวไปดูความเดิมแต่ละจุดกันนะครับ เรามาดูที่ฝากระโปรงก่อนนะครับ นะครับ จุดนี้อยากให้ดูเพราะอะไรครับ ถ้าในกรณีน็อตยึดฝากระโปรงอย่างนี้นะครับน็อตไม่มีการขยับ ก็คือไม่เคยมีการถอดเครื่องไปทำนะครับน็อตไม่ขยับนะครับ ดูแบบนี้เลยนะครับ เหลี่ยมของน็อตจะไม่มีสีถลอก เม็ดอาร์คจะเห็นชัดเจนนี่คือความเดิม ทีนี้พอน็อตไม่ขยับครับ เพราะเหตุใดถึงให้ดูฝากระโปรงก่อน เวลาฝากระโปรงเนี่ยมันปิด มันจะมาปิดประกบตรงนี้ คานหน้าอยู่ตรงนี้ ฝากระโปรงอยู่ตรงนี้ ถ้ารถโดนชน มันต้องโดนชนที่ฝากระโปรงก่อน เพราะฝากระโปรงอยู่ปลายหน้า ถ้าฝากระโปรงโดนชนน็อตต้องขยับ แต่ บางทีเนี่ยมันขยับ ไปเก็บสีก็มีขยับเพื่อเก็บสีแต่ไม่ถูกการโดนชน เพราะฉะนั้นนะครับดูที่ว่าน็อตขยับนะครับ ถ้าในกรณีน็อตขยับมาดูตามขอบฝากระโปรง เม็ดอาร์คมีไหม ถ้าเม็ดอาร์คมีอันนี้เดิม เหลี่ยมสันวงกลม ถ้าถูกแรงกระแทกมา ลูกศรเบี้ยวแน่นอน ท่านไม่เห็นเป็นลูกศร เพราะฉะนั้นตรงนี้เดิมไม่โดนชน นะครับ อันนี้เดิมไม่เคยโดนชน ติ๊กเกอร์เดิม นะครับ เม็ดอาร์คเดิมเห็นชัดเจน ถ้ายังเห็นชัดเจนอยู่ แสดงว่ารถเดิมนะครับ เห็นไหมครับ น็อตไม่ขยับ แสดงว่าเดิมไม่เคยงัดแงะ ไม่เคยถอดไปทำสี ไม่เคยถอดไปแก้ไขในเรื่องของการทำเครื่อง ไม่เคยถอดไปแก้ไขในเรื่องของการโดนชน เพราะฉะนั้นรถเดิมนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับนี่ครับ ดูตามขอบแก้มนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โครงสร้างเดิมหมดนะครับ และตอนนี้ครับมาดูตรงเพจครับ เพจต้องเป็นแบบนี้ เพจ Isuzu แท้เป็นแบบนี้นะครับ แบนเรียบติดกับตัวคานนะครับ หมดเป็นหมุดดำแล้วมีอ่าเป็นช็อคเขามาขีดไว้นะครับ สีชมพูตรงนี้นะครับ เพจเดิม Isuzu เป็นแบบนี้ เม็ดอาร์คมีชัดเจนนะครับ น็อตยึดคานหน้าไม่มีการขยับ ถ้าขยับก็จะมีเอาประแจมาขันมางัดนะครับ อันนี้เดิมนะครับ ไล่มาเรื่อยๆนะครับ คานหน้าเดิมหมดเลยนะครับ นี่นะครับ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจน นะครับ ทุกจุดเม็ดอาร์คเห็นชัดเจน นะครับ เม็ดอาร์คชัดเจน นะครับ นี่ รุ่นนี้มี เอ บี เอส ให้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าล้อล็อกและมี เอ บี เอส นะครับล้อไม่ล็อกแน่นอนเวลาเบรกก็จะค่อยๆเบรกนะครับ จะมีระบบจัดการให้นะครับ ภายในเครื่องยนต์ครับต่อไปนะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าต้องสวยแบบนี้นะครับ นี่ เครื่องไม่ซึมไม่เยิ้มเครื่องแห้งสนิทเลยตามขอบเครื่องฝาสูบนะครับ นี่ตามซีลไม่มีรั่วซึมนะครับเครื่องดีเกียร์ดีเช็คให้เรียบร้อยนะครับนี่ นะครับ นี่ ดูครับ สภาพสวย นะครับ สวยไปหมดครับถ่ายจุดไหนก็ดูครับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูโฟกัสทุกจุดเลย นะครับ นี่ครับ เครื่องใสหมดครับ นี่ครับพวกไดชาร์จไดสตาร์ทดีหมดครับผม นะครับไม่มีรั่วซึมเยิ้มครับแห้งสนิทใสแน่นอนนะครับ ให้ดูเลยนะครับนี่ นะครับ พวกช็อคช็อคเขตเนี่ยจากโรงงานหมดนะครับเห็นไหมครับ ท่ออากาศท่ออินเตอร์นี่ครับนี่ครับนี่ครับนะครับของเดิมหมดเลยนะครับพวกฉีดพวกนี้เนี่ยนะครับ ของเดิมนะครับ แบตเตอรี่ของโฟกัสแบรนด์แบรนด์มีดีนะครับแบรนด์ดีนะครับแบตเตอรี่ของโฟกัสนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ เห็นกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้ง ภายในห้องเครื่อง สีรอบตัวรถภายในตัวรถนะครับเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยว สตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เอามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ ตัวนี้นะครับ เหยียบคลัตช์สตาร์ทนะเหยียบคลัตช์ไหมหรือเหยียบเบรกอ่ะลองเหยียบเบรกดูนะครับจะติดหรือเปล่า เหยียบเบรกไม่ติดก็จะบอกว่า to start นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ shift to N shift to N ก็คือให้อยู่เกียร์ว่างเราอยู่เกียร์ว่างนะครับ นะครับ นี่ เหยียบคลัตช์นะครับนี่ to start step two ปึ๊บกดเข้าไป พอเหยียบปุ๊บหน้าจอก็จะขึ้นมาอย่างนี้ นะครับแบบนี้เลย นะครับอันนี้ของหน้าจอ Isuzu ตัวเดิมหน้าจอเป็นทัชสกรีน หน้าจอเป็นทัชสกรีนนะครับ มี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ นะครับเพราะว่าตรงพวงมาลัยมีมัลติฟังก์ชันแล้วแล้วก็มีเป็นรูปโทรศัพท์เชื่อมต่อได้นะครับ นี่นะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ เป็นไงครับผม นี่ครับ เสียงเครื่องยนต์ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี สวยงามแบบนี้ นะครับ ไฟซีนอนแล้วนะครับ นี่ลูกแก้วแล้ว วันนี้ฟังเสียงกันเรียบร้อยนะครับ อ่ะเลขไมล์ครับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหกโลนะครับ นี่หน้าจอกลางเป็นดิจิตอลผสมกับอนาล็อกเรือนไมล์ที่เป็นเข็มนะครับฝั่งซ้ายและขวานะครับ นี่บอกชัดเจนนะครับประตูปิดไม่แน่นเข็มขัดไม่รัดเบรกมือไม่เอาลงก็จะมีชี้แจงให้นะครับ ประมาณนี้เวลาปิดก็กดปุ่มครั้งเดียวปึ๊บนะครับแล้วก็จะดับทันทีนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวันนี้นะครับท่านใดสนใจคันนี้อยากจับจองเป็นเจ้าของ Isuzu D-Max ครับ ตัว หนึ่งจุดเก้า Highlander X-Series หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าครับกระบะแคปตัวสูงราคาค่าตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทราคานี้เปลี่ยนยางให้ เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบห้า เปลี่ยน ถ่ายของเหลวให้น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยนะครับถ้าซื้อเงินสดราคาต่อรองได้ นะครับซื้อเงินสดค่าเซ็นเอกสารไฟแนนซ์ไม่มี นะครับพวกเกี่ยวกับไฟแนนซ์เนี่ยผมหักค่าใช้จ่ายออกให้ อยากไปเปลี่ยนถ่ายของเหลวเองอยากไปโอนรถเอง ผมหักค่าใช้จ่ายให้ถ้าในกรณีอยากไปทำเองนะครับสามารถพูดคุยกันได้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้ครับใครสนใจโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับขอบพระคุณมากให้รับชมจนจบเลยนะครับฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้กันด้วยในการรีวิว คลิปแบบนี้นะครับถ้าหากเป็นสาระฝากกดไลค์เป็นแรงใจให้กันด้วยหากสนใจคันนี้อยากจัดจองเป็นเจ้าของโทรมาได้เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม โทรมาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม นะครับสำหรับวันนี้ผมไลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆครับที่รับชมจนจบร้านผมอยู่จังหวัดขอนแก่น อยู่ใต้สะพานลอยตำบลท่าพระพิมพ์ค้นหาบุญสมรถบ้านเป็นภาษาไทยก็เจอเลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกันด้วยสำหรับ Isuzu นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ